การคัดลอกข้อมูลลงที่ flashdrive หรือ thumb drive หรืออาจารย์หลายท่านอาจจะเรียกว่า handy drive นะครับ การคัดลอกข้อมูลลง flashdrive นะอาจารย์จะต้องมีอุปกรณ์มาช่วยครับหรืออุปกรณ์เสริมขึ้นมานะฮะจะเป็นสายตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเรียกว่าสาย mini USB to USB ตัวเมีย นะครับ ลักษณะสายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อย่างรูปนะอาจารย์ตรงนี้นะครับพอร์ตอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนพอร์ตเอาไว้เสียบ USB นะครับที่อยู่ในเหมือนอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั่วไปครับอาจารย์ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นหัว mini USB นะครับ หัว mini USB ตรงนี้ให้อาจารย์เสียบบริเวณ ขวามือของเครื่องควบคุมนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่มเปิดปิดนะฮะ พออาจารย์เสียบแล้วนะครับ ต่อไปผมแนะนำการคัดลอกแล้วกันนะครับ ให้อาจารย์นะครับ กดที่ ติ๊กที่ตรง เมนูนะครับ และเข้าตรงนี้ครับ การจัดการในไฟล์นะฮะพออาจารย์เข้ามาแล้วนะครับ ให้ กดที่ติ๊กที่ รูปบ้านตรงนี้ฮะ นี่ฮะพอติ๊กตรงรูปบ้านนะครับ ให้ติ๊กตรง โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า edupow นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอไฟล์ที่อาจารย์ต้องการที่จะคัดลอกแต่นี้ผมแนะนำเรื่องการคัดลอกห้องเรียนก่อนแล้วกันนะครับ พอติ๊กเข้ามานะครับที่ student list นะครับ นะฮะก็ให้อาจารย์เลือก ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะเช่นผมเลือกตัวนี้ครับป3/1 .list นะครับ จะสังเกตดูดีนะครับ ตัวนี้เป็นรายชื่อห้องนะฮะ มีรายชื่อนักเรียนตรงนี้ด้วยนะฮะอยู่ภายใน กดค้างที่ตรงนี้ครับ พอกดก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะครับ จะมีคำสั่ง move คือการเคลื่อนย้าย copy คัดลอกนะฮะ rename ก็คือการแก้ไขชื่อ delete คือการลบทิ้งนะครับ กดที่ตรงนี้เลยครับ copy ครับหนึ่งที พอกด copy นะครับ ให้อาจารย์กดตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ครั้งก่อนเนี่ยจะมีไฟล์วิดีโอที่ การคัดลอกข้อมูลลงที่ micro SD card นะครับ ก็คือมันจะเป็นรูปเหมือน ไมโครเป็นรูป SD card นะครับ เป็นรูปใหญ่ๆ แต่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราเสียบ flashdrive ลงไปแล้วก็จะขึ้นเป็นรูปลักษณะเหมือน flashdrive ขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ พออาจารย์เลือกนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ใน flashdrive ของอาจารย์นั่นเองนะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีบอก path ด้วยว่า USB storage นะฮะ และให้อาจารย์กดตรงนี้ครับ นี่เป็นรูปเหมือน กระดานไม้แล้วก็มีเอกสารนะฮะ ตรงนี้คือ ปุ่มวางครับ เราคัดลอกมาแล้วเราก็ต้องวางนะครับ นี่ฮะ พอวางมาแล้วข้อมูลของอาจารย์ที่คัดลอกจากเครื่อง ควบคุมนะฮะหรือว่าเครื่องแท็บเล็ตเนี่ย มาคัดลอกมาไว้ยัง flashdrive เนี่ยตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่คือการคัดลอกข้อมูลลงที่ flashdrive